โรงเรียนอนุบาลวัดพิชัยสงครามจังหวัดสมุทรปราการ เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่สนับสนุนให้นักเรียน ได้ใช้ภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ก่อนที่กระทรวงศึกษาจะบังคับให้ใช้ โดยทุกๆปี จะมีกิจกรรมวันคริสต์มาสที่นักเรียนทุกคนจะต้องสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษเท่านั้น ส่วนวันที่เหลือ นักเรียนที่อยู่ในหลักสูตรพิเศษภาคภาษาอังกฤษ ก็จะได้ใช้กับคุณครูครับ
What do you like to eat? Oh, wait, put your hand up when I ask you, and then I'll call your name. Um, foremost, what do you like to eat? Okay, give me three things. Apple, banana, what else? Orange.
ครับคุณผู้ชมครับก่อนที่ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับ พัฒนาการเรื่องของภาษาอังกฤษเป็นเรื่องสำคัญครับ ผมมาตรวจสอบนะครับการใช้ภาษาอังกฤษของเด็กๆ ซึ่งที่น่าสนใจและที่น่าประทับใจคือเด็กๆ หลายคน พูดคุยกับเพื่อนฝูงของพวกเขานะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีอาจารย์คอยมาสอนหรือว่าแนะนำครับ ถึงวันนี้เด็กทุกคนอาจจะยังไม่สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วถูกต้องสมบูรณ์แบบ เนื่องจากต้องใช้เวลาในการเรียนรู้หลักภาษาต่างๆ ตามอายุที่มากขึ้น แต่สิ่งที่เด็กๆแสดงออกมาคือความกล้าหาญในการ Do you like watching TV?
Yeah.
What's your favorite show on TV?
Uh, my name dinosaur.
Dinosaur. You like
Flower.
Tell me about dinosaur. How many of them?
Ten.
Ten. What kind of dinosaur do you like?
Uh, purple.
Purple. Purple dinosaur. Do you have a name? Do you know the name of purple dinosaur?
Raptor.
Raptor. Oh, you like raptor.
Yeah.
ก็จะสมมุติสถานการณ์ให้ให้เขาได้ได้ใช้ว่าเออมันเป็นไปได้ เพราะฝรั่งเดินเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเกิดเข้ามาถามสถานที่เนี้ยหนูจะช่วยเหลือเขายังไง เราก็เล่นกันอย่างเงี้ยในห้อง
อืม
แล้วเขาก็จะนึกถึงสภาพจริง เมื่อเทอมที่แล้วพาปสอง
ครับ
ออกข้างนอก เดินรอบนี้ค่ะเรียน พาไปสถานที่จริง ๆ เลยไปเรียนว่า อันนี้ pharmacy คืออะไรอ่า dental clinic bakery คือไม่ต้องมานั่งดูในคำศัพท์
อืม
แต่เดินไปเลยแล้วก็เรียนเลย เรียนรอบเลย ก็ชาวบ้านเขาหยุดมองแล้วก็บอกทำไมสมัยเราไม่มี
อืมเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ทั้งนายกเองหรือว่ารัฐมนตรีพูดว่า อย่างน้อยหนึ่งวันต่อสัปดาห์พูดภาษาอังกฤษทั้งโรงเรียนเนี่ยเป็นไปได้ไหมไกลเกินฝันไหมครับ
วันหนึ่งเป็นไปได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดโรงเรียนไหนที่มีศักยภาพพอนะ จะเป็นสองวันหรือสามวันก็น่าจะโอเค แต่ขั้นเริ่มต้นสักวันหนึ่ง อย่างน้อยสักวันหนึ่งก็ยังดี เพราะเรากำลังจะก้าวสู่อาเซียนแล้วนะคะ
อืม กับตัวเด็ก ๆ ด้วยกันเองเนี่ย ถ้ามีใครคนหนึงเอาเด็กโตหน่อยนะครับ มีใครคนหนึงพูดภาษาอังกฤษขึ้นมาพูดกับอาจารย์หรือพูดกับเพื่อนกันเองเนี่ย เด็กเขามองกันไหมว่าเหมือนประหลาดหรือเปล่า หรือว่าเขาจะแซวกันเองไหมว่าทำไมเธอพูดภาษาอังกฤษ
ไม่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 มันอยู่ที่เราอยู่ที่ครูค่ะ ครูสำคัญมากถ้าทำให้เขารัก แล้วทำให้เขารู้สึกเป็นปกติ เขาจะทำ
ภาษาถือเป็นปัจจัยหลักในการเชื่อมโยงประชาคมอาเซียน และการสนับสนุนให้เด็กไทย ได้ใช้ภาษาอังกฤษถือเป็นส่วนสำคัญ ในการสร้างความแข็งแกร่งของประเทศไทยในอนาคตครับ เลียบแซมกระโทกถ่ายภาพ นพจักรกตโนเนชั่นทีวี รายงาน